เฮ้ยไอ้ปื๊ด
อะไรอีสมชาย
ไอ้ปื๊ดมันนี้ไม่มีอะไรเล่นเลยเหรอ
อ่ะมีอะไรเล่นนะ อืมเล่นเล่นอะไรอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกไม่ต้องเล่นแล้วขี้เกียจน่าเบื่อด้วยนะ
อ้าวน่าเบื่อละแล้วทำไงได้ก็ยังยืนโง่ๆจ้องกันอย่างเงี้ย
ต้องมีวิธีหน่อย เย้
อืมไม่ไม่ ไม่
ไม่ปื๊ด เห็นเขาบอกว่า บ้านหลังที่เราอยู่เนี่ยมันมีผีอยู่ด้วยนะ
ฮะจริงเหรอผีเหรอ
ใช่ผีน่ะ
เพ้อเจ้อผีไม่อยู่จริงหรอก
อืมแต่ เขาบอกว่ามันมีจริงๆนะ
ฮะเพ้อเจ้อแกก็หลอนไปเองแหละไม่มีหรอกผีเผืออะไรนะนะเพ้อเจ้อ
เออแต่มันจริงนะ มันพังเก้าอี้ด้วยแหละ
ฮะเพ้อเจ้อมันแค่ลม
ลมอะไรจะพัดแรงในขนาดนั้นไม่ใช่เลยปึ๊ดมันมีปีจริงๆอ่ะ
ฮะเพ้อเจ้อมาอย่าหลอนไปเป็น นั่งจ้องอย่างนี้แหละ
เมื่อกี้
อืม เอ้ย เอ้ย เอ้ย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 
ไอ้ปึ๊ดเป็นไร โอ้ยปึ๊ดเป็นไรเนี่ย ไอ้ดูใจ โอ้ยปึ๊ดน่ากลัวมาก เอ้ยปึ๊ดผีเข้า ไอ้ปึ๊ดใจเย็น ไอ้ไม่ได้ไอ้ไม่ได้ ไอ้ปึ๊ดแกเป็นบ้าเลยเนี่ยก็หายข้าวเหรอ ไม่แกฉันจะฆ่าแก โอ้ยจะฆ่าฉันเลยไอ้ปึ๊ด ดีแล้วว่ะ บ้านนี้มันนรก
โอ้ยโอ้ยหลังหักโอ้ย รู้สึกแปลกๆเว้ย เมื่อกี้มันเกิดอะไรขึ้นเนาะอ้าวแน่สมชายไปไหนอะเนี่ย
คุณตำรวจครับจัดการมันเลยครับไอ้ปืนผมมันผีเข้าครับ
ไอ้ไหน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 โอ้ยไหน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 ตื่นไปตื่นเออเออเออออกไป ได้เลยโอ้ โอ้ยขาจะขาดไปขาดหนึ่งเลยโอ้ย
เอ้ยตำรวจครับผีมันออกยังครับ
ดูเองแล้วกัน
ไอ้ปื๊ดเป็นไงมั่ง
โอ้ยสมชายฉันฉันหนังหักทั้งตัวเลยอ้า
อ้าวไอ้ปื๊ดผีไม่เข้าเลยเหรอ
ไม่เข้าแล้วโอ้ย
โอ้แล้วทำไงอ่ะ โอ้โห เก็บตัวฟรีเลยอ่ะขอโทษไอ้ปืด
เอ้ยไม่ต้องขอโทษหรอกเทียนแน่เนี่ยพาฉันโรงพยาบาลที
โอ้ได้ได้ได้เดี๋ยวฉันซื้อยาให้นะ
ยาไม่ช่วยเลยหรอก
เออเดี๋ยวจะช่วยมันต้องมีนะยาไม่ต้องไปโรงพยาบาลอ่ะต้องมีนะ
เออเออนั่นก็เรื่องเองไป
ไปละซื้อยาแป๊บ
คุณตำรวจครับ
อะไร
คุณตำรวจจะตื้อหมดอะไรเนี่ยอย่างหนึ่งตำรวจมาที่นั่นที่นี่เนี่ยแล้วมันเกี่ยวอะไรเนี่ย โอ้ก็ไอ้สมชายไอ้ตัวเขียวตัวนั้นน่ะ มันให้ฉันตื้อแก เฮ้ยแกไม่ใช่หมอผีทำไม แกจะปราบฉันไม่ได้หรอกแกตำรวจอะว่าไงนะ
เดี๋ยวได้
ได้โอ้ยเออเขาจะกัดตำรวจ เออดีมากเออ
มีใครต้องการข้าวโพดไหมครับนี่ข้าวโพดขายแค่ยี่สิบบาทครับเออนี่อะไรครับเนี่ย
เฮ้ยใครเนี่ย
เฮ้ยมีคนหน้าด้วย
ใครเนี่ย
เออผมเป็นคนขายข้าวโพดครับมีใครต้องการข้าวโพดสักชิ้นไหมครับ
อ่ะข้าวโพดนะอืมกี่บาทนะ
ยี่สิบบาทครับ
อ่ะยี่สิบบาทนะนะขอกินก่อนแล้วกัน ไอ้ไอ้ส่วนเงินก็ไปเอาตำรวจเองกัน
เฮ้ยฉันไม่มีเงินไป เออไม่เป็นไรครับให้ฟรีก็ได้ครับ
เออก็ยังดีอยู่ เอ้ยรสข้าวโพดก็อร่อยเหมือนกันเนี่ยข้าวโพดก็อร่อยนะอืมอีกอย่างไอ้สมชายซื้อยานานจังเลย
เออใครคือสมชายล่ะครับ
อ๋อก็เพื่อนฉันไง นายมีชื่อไหม
เออผมคือข้าวโพดแมนครับ
เอ้ยข้าวโพดแม่นะเออ
เอ้ยข้าวโพดแมนเพ้อเจอเอ้ย เออไปเบอร์เจอนะครับผมชื่อข้าวโพดแมนจริงๆ
เออโอเคช่างมาในตำรวจยี่พูดดีกว่า
เฮ้ยปื๊ดได้ยามาแล้วนี่เอาไป นี่เลย
โอ้โหมีแรงเลยเว้ย
เป็นไงมึงไอ้ปื๊ดได้ยาหนึ่งหน้าไอ้ปื๊ดมีใคร สวัสดีครับผมคือข้าวโพดแมนครับคนขายข้าวโพดครับ ข้าวโพดเหรอคนขายข้าวโพด เออข้าวโพดเหรอเนี่ย อุ้ยก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ผมฟาร์มข้าวโพดมาเลยครับก็เลยอร่อยแล้ว ทำไงต่อไม่รู้ครับ
ใช่ ทำไง
โอ้